จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับที่ ห้า Tiger One รถถัง Tiger One เป็นรถถังหนักที่กองทัพเยอรมนีใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เป็นหนึ่งในรถถังที่โดดเด่น และเป็นที่รู้จักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยการออกแบบที่เน้นความแข็งแกร่ง และอำนาจการยิงสูงสุด ปืนใหญ่ แปดจุดแปด เซนติเมตร เค ดับเบิลยู เค สามสิบหก นี่คืออาวุธหลักที่ทำให้ Tiger One กลายเป็นตำนาน ปืนใหญ่ขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร ลำกล้องยาวนี้ มีชื่อเสียงเรื่องความแม่นยำ และอำนาจการเจาะทะลวงสูง สามารถทำลายรถถังของฝ่ายสัมพันธมิตรได้ จากระยะไกลกว่า หนึ่งพัน เมตร ซึ่งไกลกว่าพิสัยการยิงที่มีประสิทธิภาพของรถถังฝ่ายตรงข้ามส่วนใหญ่ มีเกราะด้านหน้าตัวถังหนาถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตร และด้านป้อมปืนหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แม้จะเป็นเกราะแบบแนวตั้ง ไม่ได้ลาดเอียง แต่ความหนาของมันก็ทำให้รถถังฝ่ายสัมพันธมิตรส่วนใหญ่ ไม่สามารถทำลายมันได้จากด้านหน้าในระยะปกติ เมื่อ Tiger One ปรากฏตัวครั้งแรก ในสมรภูมิรบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มันได้สร้างความตกใจอย่างรุนแรงให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร เพราะไม่มีรถถังใดสามารถรับมือกับมันได้โดยตรง ทำให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตร เรียกมันว่าเป็นสัตว์ร้าย และต้องพัฒนายุทธวิธีใหม่ๆ รวมถึงอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อต่อสู้กับมัน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาด้านความน่าเชื่อถือ และต้นทุนการผลิตที่สูง แต่รถถัง Tiger One ก็ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะยานเกราะที่มีอำนาจการยิงและเกราะป้องกันที่เหนือชั้นที่สุด ในช่วงกลางสงคราม มันเป็นรถถังในตำนานที่สะท้อนให้เห็นถึงจุดสูงสุด ของปรัชญาการออกแบบยานเกราะของเยอรมนีที่เน้นคุณภาพเหนือปริมาณครับ